อันนี้มันคือเรื่องยังไงอะเอามาคู่กันนะ
เอาคู่กัน
ใครเลือกผมมากับคู่กับพี่ทิง
วายคู่กันเหรอ
เราจะยังไง
เดี๋ยวช่วยแปลให้เลย
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังคนจับจิ้นกันตั้งแต่ในสนามบาส
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
เอาเอาเอาจริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วอะครับเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
ครับผม
ใช่ครับไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
moment อาจจะ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีน
รุ่นพี่รุ่น
โอ้นานนะครับ
นาน
เป็นสิบน่าจะสิบปีได้
นานนานมากก่อนก่อนผมมาเข้าวงการอีก
ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินไหม
ขนลุก
ขนลุกยังไงยังไง
ขนลุกครับไม่พี่คือพวกผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วมีคน
จะทำมืออย่างไรลูกพี่ตกใจ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเงี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆกับพวกเราสนิทกันหมดนะเล่นเล่นกันอยู่แล้ว
จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
เออ
ผมไม่รู้ทุกทุกคนว่าไงครับพี่พี่ว่าไง
พี่ว่าดี พี่ว่าได้
มันเคมีมันได้
มีนมีนทิงมีนทิงแล้วกัน
ทิง
มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะ
อ้าว
มีน
มีนทิงหรือทิงมีน
ทิงมีนหรือ
ไอเลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
มีน
แล้วแต่เลย
เออ
ทิ้งดีกว่า
เออจริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับที่แบบ
ในเน็ต
ในเน็ต
เออ
นั่นแหละครับในโซเชียล ก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไปอ่านเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขา cap มาให้ดู
เขาชอบ
มันจะมีไลน์กลุ่มในทีม
แท็ก
อ่าแล้วเขินไหมเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันยิ่งกว่าเดิม
ผมไม่อะผมผมก็มีผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วครับ
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใช้ใกล้ชิดกว่าเดิม
โอ้ คือจริงๆอ่ะผมกับผมกับมีนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับคือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไร
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆสักสีอะไรอย่างเงี้ย
ใครจะไปรู้
เออ
อ้าวใครจะไปรู้คือไง
ยังไงอ่ะ
ใครจะไปรู้คือไง
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้ววันนั้นอาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
อ๋อครับ
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอม ไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
ใช่ใช่
พี่พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะมี
อ๋อดูแลดีครับ take care ดี
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป อ่ะทำไมผมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไง
รายการสดรายการสด
คนนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้ว
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลย
ไม่แล้วคือพี่ทิงก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
กลัวกลัวผีผลักไหมคะ
ผีบ้าผีบ้า
อ๋อไหนครับผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะ
เป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ผมถ้าเขินเขินไหมอ่ะผมผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเราเรารู้กัน
นจุดเกินจุด
เอาวันนี้กันแล้วไหม
เรารู้กัน
หมายถึงว่าเรา
เกิน
ข้อมูล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเรารู้อยู่แล้วว่า
เออ
เราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีเป็นยังไง
เอ๊ะ
อ่า
ใช่
เธอตอบดีๆ
เฮ้ย
รู้กัน
นะเธอ
พี่พี่เป็นไร
ทุกเรื่อง
ว่ามีนก็รู้หมด
พี่พี่เป็นไร
อ๋อไม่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 
อ่ะถ้า อ่ะสมมติสมมติสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออมันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลยขำอ่ะผมกลัวขำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
จริง
เออ
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเคแต่ว่ามีนมีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
มันเล่นยากเลย แบบรู้รู้กันอยู่แล้วอะ
รู้ตั้งแต่เด็กอ่ะมันเลยแบบมองเราเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนักแสดง
ได้
อ่า
ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่ไงก็
เออ
แต่
เลยแบบ
อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
เออ
มันทำได้
คือ
เอาอย่างเงียบ
ปาดเหงื่อ
มีกับมีมีมีกังวลไหม
ทิ้งทิ้งปาดเหงื่อเลย
เธออย่างเงียบสิ
มีกังวลไหมด้วยความที่อ่ะเรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องจ้องตามพี่เขาอย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่แต่เหมือน
โอ้
โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ไม่ได้
อะยังไงยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ได้ ก็น่าจะเป็นงานยากครับผมถ้าถ้าสมมติว่ามีมีติดต่อมาก็ยากฮะ
ครับ
อ่ะแล้วแล้วแล้วกระทิงอ่ะ
ยาก
ผม
คิดอยู่คิดอยู่กับที่
ผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
ทำไมหลุดทุกเฟรม
มันยากอะพี่
ผมว่าหลุดแน่นอนขำแน่นอน
มัน เอาเอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้
อ่า
โอเค
อ่า
อ่ะ
เอาความรู้สึกตอนนี้นะ
อ่ะแล้วมีนอ่ะ
อ่ะแต่
ไม่ได้
มีนอ่ะ
แต่ถ้าสามสองหนึ่ง action ได้
โอ้
สั่งไม่
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
เออ
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
อืมเราเรามีฮีเสิร์ฟมั้ย
แต่ ไม่มีครับ
ทีเสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟเออ
อ๋อไม่มีไม่มี
นี่ต้องถามมีน
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วเราชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
อ่าเล่นเล่นกันอยู่แล้วครับผม
เออ
เอาเอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็นเป็นเรื่องทางปกติอะไรเงี้
อ่า แบบเป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างงี้
อ่าพี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ยได้
พี่โนถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเล่นเป็นพี่น้องกัน
เออบาร์เตอร์
เพื่อน
ได้
อะไรอย่างเงี้ย
รักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อนอ่ะ
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่มันต้องมิตรภาพไงมิตรภาพ
คือ พี่พี่เขาถามแบบว่าเหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
เอออ่ะ
ไม่มีนะเขามีนะเขาชำนาญไงแต่ว่าพี่ทิงเขาแบบ
ครับ
ถ้าชำนาญ
ว่า
ที่
อ่าพี่เขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเว
เคย
ใช่ใช่โหด
เออ เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
เออ
แต่แต่ดูเหมือน
ครับ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ทำจริงๆว่ะ
ฮะผมผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
ผม
อ่า
อ่ะแต่แต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ
ชินผมชิน
เออ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
เออ เออมองตารู้ใจเลยเหรอ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่าอะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจ
ใช่ ใช่
เออ
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
มันมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับอ่า
อ่า
เพื่อนรัก
ไหมล่ะ
อ่า
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาไอ้กระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ด เออ กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในศัพท์สำหรับผมนะ
เพื่อนรัก ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า เราก็ก็รัก
อ่าใช่
เออ
เพื่อน
ใช่อย่างนั้นเลย
ก็เป็น feel เพื่อน
อ่า
เหมือนจะเป็น feel รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไง เออ
ฮะ
ก็แจ๋วเหรอ เขียนบทตลอดเลย
อ่ะ
เออแต่แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
อ่ะ เออ
อ่า
ติดไหม
ผมว่าส่วนตัวผม ไม่น่านะ
ส่วนตัวเออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าเกิด
ใช่
moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่แต่ที่เขา ไปจับจิ้นอะไรอย่างนี้ผมก็โอเคแล้วเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแต่แต่คือผมรู้กับน้องว่าอ่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้รู้กันอยู่แล้วครับ รู้กันแค่สองคน
ผมอยากรู้บ้าง โอเค โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.